กันครับตอนนี้ นี่อย่างไหนทางเกิด ยังละทางโอ้
ก็ออก
มันออกปะครับ มันเรื่องมันออกปะ โอ้ยนี่แข็งคือหำนาทีละ
โอ้ย ว่ามาต่อ
โอ้ยทางโอ้ย ไหนทางเกิดปานปะ แตกว่าปะนี่ไอโฟน แตกเลยไอโฟน ครับ รถหัวซุปครับหัวซุปหนักหัวครับ
เครื่องไงโพด
มันต้องเอาเครื่องร้อยครับเนี่ย เครื่อง200มามันหนักหัวครับ แล้วรถเกี่ยวดึงนะครับสางโอนะครับงานเข้านัดหัวค่ำนะครับ ว่าจะกินข้าวแรงไม่ได้กินข้าวแรงครับได้กินข้าวดึกครับ
เดี๋ยวรถเกี่ยวมาพ่นแล้ว
โอ้ยบางด่านหมดนี้มันก็ยังอยู่
โอ้ยถอยรถกันเลย
ครับ210เป็นเหตุครับ ถอยตรงๆนะครับอย่าให้มันลงอีกนะครับ เดี๋ยวมันจะงานเข้านะครับ พอครับพอ อย่าวู่วามนะครับ รถตกลมครับพี่น้อง210เป็นเหตุครับเจตีเอาหัวไปซุบครับ หัวพานเลยโอ้ย
คนบอกทางกับบอกกูเรื่อง มาได้มาได้เพิ่นว่า
มาได้แต่ไปไม่ได้ <laughs> ก็มาได้ด้วยล่ะ มาได้แต่ มาได้แต่ไปบ่ได้เนาะ
นี่จอดไว้ตรงนี้
ว้ามึงนี่ละแกนสุดเหรอ อย่าแอบไปแล้วมีรถมาดอก
นี่เนาะ
มาได้ครับมาได้แต่ไปไม่ได้ ครับ ทำการปล่อยเขานะครับ งานเข้ารอบค่ำนะครับ กับกลุ่มไลออน FN88 ยอดนะครับรุ่นนี้ อะไรอีก เดินหน้าถอยหลังอยู่นี่ละ เปิดประตูออกบ่ได้ คือบอกทางหน้าต่าง ตกโลงเนาะ ตกก็มาตกบวกควายเนาะบัดนี้ โอ้ย ตกบวกเป็ดดอกเนี่ย นี่ครับ ชมหัวสูบเลยครับ ว่าสิกินข้าวแต่หัวค่ำ ได้กินข้าวเดิกเลยครับบัดนี้ นี่ครับ วิธีรถเกี่ยวครับ ค่ำไหนนอนนั่นครับ พังตรงไหนซ่อมตรงนั้นครับ ได้กินมาแล้วครับ ข้าวมัน ของนอนนะครับ บ่ได้นอนแต่เมื่อคืนครับ กรีดยางครับ กลางเว็นมาก็ต้องมาเฝ้ารถเกี่ยวอีกครับ อ๋อ จับแต่ยังยำแล้วครับ ครับ พี่น้อง ใครบ่เคยเห็น <coughs> วิถีชาวนาครับ ก็เป็นประมาณนี้แหละครับ อะไรเป็นผู้ดีตีนแดงก็อาจจะบ่รู้รสชาตินะครับ แต่สำหรับชาวนานะครับ ต้องเฮ็ดนะครับ เฮ็ดบ่ได้นะ เฮ็ดนาขายข้าวให้เจ๊ก เจ๊กรวยครับ เพราะว่าชาวนากำหนดราคาบ่เป็นนะครับ ต้องให้เจ๊กกำหนดราคานะครับ จับแต่กันยังโดนแล้วนะ 40